สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องแฝดบอมยูเด้อ มื้อนี้เนาะน้องบอมน้องยูก็จะมาเล่าเรื่องน่าเศร้าให้ฟังเนาะทุกคน เรื่องก็มีอยู่ว่า <laughs> อุปกรณ์ทำคลิปชิ้นสุดท้ายของน้องบอมน้องยูเนาะตอนนี้คือ
ได้พังลงแล้ว
ลงได้พังลงแล้ว เป็นสิ่งสุดท้ายและก็สิ่งที่มีความหวังที่สุดเนาะหลังจากที่กล้องโกโปรของเฮาเป้ตอนนั้นเนาะน้องยูก็ได้ใช้มือถือเครื่องนี้
แม่น
ในการทำคลิป
เป็นมือถือของน้องยู
แม่นในการทำคลิปเนาะทุกคนนำทำคลิปมาโดยตลอด เดี๋ยวจะมาเล่ากกปลายสาเหตุให้ฟังเนาะเป็นอย่างจึงเป้แล้วก็เป็นอย่างจึงพังคือว่าเฮ็ดคลิปบ่ได้เนาะตอนนี้คือเอาโทรศัพท์ของน้องบอมถ่ายเนาะทุกคนโทรศัพท์
โทรศัพท์ของน้องบอมนี่เป็นอ่าบ่บ่มีการสั่นเนาะส่วนน้อยเราจะใช้โทรศัพท์ของน้องบอมถ่ายเพราะว่า
ส่วนน้อย
อ่าพื้นที่มันก็มักเต็มเด้เพราะว่าหน่วยโทรศัพท์หน่วยนี้หน่วยความจำน้อย แล้วก็ส่วนหลายเอาแต่โทรศัพท์ของน้องยูเนาะแต่ว่าโทรศัพท์ของน้องยูหันได้พังลงแล้วทุกคน คือบ่ฮู้ว่าอ่าจะแปลงได้บ่เนาะเพราะว่ามัน <laughs> มันพังแบบจะให้น้องยูอธิบายให้ฟังเนาะ
เดี๋ยวเราจะมาเล่ากกปลายสาเหตุให้ฟังเนาะคือมื้อเช้านี่เนาะ น้องบอมกับน้องยูได้ไปถ่ายคลิปอยู่บ่อนหนึ่งเนาะทุกคน แต่ว่าเมื่อคืนนี้ก็คือมีฝนตกเนาะบ่อนที่เราไปถ่ายคลิปหันก็มีบ่อนอ่ะอุปสรรคหลายแล้วก็ลื่น
มื่น
มื้นเนาะ <laughs> ลื่นมื้นเราก็ได้ไปถ่ายคลิปอ่าบ่อนนั้นเนาะไปแล้วคือน้องยูขนาดได้จับโทรศัพท์เครื่องนี้ไปถ่ายนำเนาะคืออุปกรณ์ทำคลิปของเรานะปกติก็สิแม่นเอากล้องตอนมีกล้องเนาะแล้วมันจึงสะดวกสบาย
เอากล้อง GoPro เนาะแต่ตอนนี้ล่ะ
กล้องเป้แล้วเอาโทรศัพท์มาถ่าย แล้วเอาไปถ่ายเนาะบ่อนที่น้องยูถ่ายหั้นนะลื่นเนาะทุกคนตอนบ่อนที่เราไปถ่ายตอนนั้นนะลื่นแล้วน้องยูหั้นนะพลาดล้มเนาะพลาดล้มแล้วโทรศัพท์ของน้องยูนี่ก็น้องยูวางออกเลยนะยังมีเต้นี่เนาะน้องยูยังบาดเจ็บซ้ำๆอยู่บนนี้เนาะแล้วน้องยูเอาแขนศอกลงแล้วปะโทรศัพท์ไปคนละที่คนละทางเลยเนาะ แล้วเราได้มาเปิดคลิป เอ้ยได้มาเปิดโทรศัพท์ขึ้นเนาะคือ เปิดจังใดก็บ่ขึ้นเนาะทุกคนไปเบิ่งบ่อนมืดๆแล้วมันสิแบบเป็นแสงแมบๆๆๆอยู่หน้าจอเนาะคือโทรศัพท์นี่นะใช้การได้ปกติเนาะแต่ว่าคือน้องบอมฮะแชทมากับเข้าโทรมากับเข้าเนาะทุกคน
แต่ว่าหับบ่ได้เพราะว่ามันบ่เห็นอหย่าง
ส่วนน้องยูหั่นน่ะจะบ่ได้ฮะเออฮับบ่ได้บ่เห็นอีหยังขึ้นมาเลยได้ยินแต่เสียงเนาะได้ยินแบบการแชทการเตือนอีหยังคือปกติเนาะเครื่องนี่นะปกติได้ยินเสียงปกติคือแบบเข้าหมดปกติแหละแต่ว่าหน้าจอของมันนี่เนาะหน้าจอของมันคือแบบเปล่งเสียเป็น
เป็นแสงบ่ออก
บ่ออกแล้วก็น่าจะเสื่อม คือตกขนาดน้องยูพลาดนะน่าจะแม่น
น้องยูพลาดให้แม่น
มักหินเนาะแล้วมันแตกวายอยู่บนนี้น้อยหนึงทุกคน
จะเข้าไปใกล้ๆจะเห็น
แตกวายอยู่บนนี้น้อยนึงเนาะแล้วก็หน้าจอแมบๆๆๆบ่เห็นเลยเนาะ
คือน้องยูหันลมหันน้องยูฟึดลงสิแล้วนะทุกคนแล้วแขนน้องยูหันไปฟาดถือกันก้อนหินบ่อีหยังบ่ฮู้เป็นแดงๆอยู่เนาะแล้วก็ไป
อืม โทรศัพท์ไปคนละทาง
<laughs> โทรศัพท์กับคู่คนไปคนละทางอะเนาะเราไปเก็บโทรศัพท์ไปเบิ่งคนแล้วก็ไปเก็บโทรศัพท์มาแล้วมาเบิ่งโทรศัพท์คือเปิดเครื่องบ่ขึ้นเลยทุกคน
หลายคนอาจสิสงสัยเลยว่าอ่า ไปใส่คือว่าเอาแต่โทรศัพท์ไปถ้าเราบ่เอาโทรศัพท์ไปเนาะก็คือน้องบอมน้องยูหั้นน่ะเอาบ่เอาโทรศัพท์ไปก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะทุกคนเพราะว่าเราไปใส่ต้องได้จับอุปกรณ์ในการทำคลิปไปด้วยก็คือจับโทรศัพท์เนาะไปแล้วบ่อนที่ไปหั้นน่ะมันเป็นอ่าพระรามหินแล้วก็มื่นแด่เนาะแล้วก็เกิดเกิดอ่าลื่นหรือล้มลงเนาะเจ็บแขนนี่น้อยนึงเนาะนี่กำๆนี่น้อยนึงแต่ส่วนโทรศัพท์ก็คือเสื่อมเดี๋ยวเราก็สิเอาลองไปแปลงเบิ่งเนาะเอาไปแปลงเบิ่งบ่ฮู้ว่าสิแปลงได้บ่เนาะเพราะว่าน้องยูก็อยากมีความหวังอีกครั้งนึงเพื่ออ่าเราสิได้กลับมาเฮ็ดคลิปเนาะเนื่องจากว่าเป็นเครื่องอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายที่มีความหวังที่สุดของสองคนเฮาเนาะในการทำคลิปตอนนี้ตอนนี้ก็คือได้เป้แล้วก็เรื่อง
แม่น โอ้
ถ่ายหันยังบ่ฮู้ว่าสิถ่ายได้บ่เนาะทุกคนเพราะว่าน้องยูอยากฮู้ว่ามันเป็นหยังแท้เพราะว่าคนแชทเข้ามาก็คือว่าได้ยินเสียงอยู่แล้วก็โทรเข้ามาได้ยินเสียงแต่ว่า
แม่น แต่ว่าสามารถเปิดเครื่องบ่ขึ้น
สามารถ เลื่อนจอแล้วก็เปิดเครื่องเนี่ย เปิดบ่ได้เนาะบ่เห็นภาพอีหยังออกมาเลยน้องยูก็เลยว่าต้อง น้องยูก็เลยว่าต้องได้ไปอ่าถามช่างมันก่อนไปให้ช่างเพิ่นแปลงมึงเนาะ
แม่นแล้ว
กลุ้มใจแฮงเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามันก็เป็นความหวังชิ้นสุดท้ายเนาะเพราะว่าหลังจากที่กองเปก็ได้ได้ใช้แต่เครื่องนี้ถ่ายคลิปเพราะว่าเป็นการสั่นเครื่องนี้เนาะ
เครื่องนี้มีการสั่นตายตัวแล้วก็เวลาแบบถ่ายคลิปแล้วก็มันก็แบบเนี่ยเวลาเราเฮ็ดอีหยังมันมีอุปสรรคมันก็บ่สั่นปานใดเนาะแต่ว่าเอาโทรศัพท์ของน้องบอมนี่ อ่าสั่นเนาะเพราะว่าบ่มีการสั่น แล้วโทรศัพท์ของน้องยูก็เกิดแบบนี้ก็บ่ฮู้ว่าอ่าจะมีแรงทำคลิปไหม
เดี๋ยวสิไปเบิ่งว่าเพิ่นสิแปลงได้บ่เนาะทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าเราสิเอาลองเอาโทรศัพท์นี้ไปให้เพิ่นแปลงเนาะ
แม่นไปให้ช่างช่างโทรศัพท์แปลงเบิ่ง
ก็บ่อยากคือ ก็บ่อยากเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเลยเนาะคือตัวเองขนาดก็เจ็บอยู่บ่นี้แล้วก็คิดว่าบ่เป็นหยังเนาะพอมาเปิดโทรศัพท์ขึ้นแฮงตกใจกว่าเดิมอีกเนาะคือตอนนั้นหันเฮ็ดหยังบ่เป็นเลยเนาะเฮ็ดหยังบ่บ่ได้เลยคือ คือแบบรู้สึกแบบอยากให้อยากเดียวเลยเนาะแบบโทรศัพท์เปิดบ่ขึ้นเลยเนาะหลังจากนั้นน้องยูก็บ่มีสมาธิเฮ็ดคลิปพาน้องบอมพากลับเฮือนเลยเนาะแล้วก็มาปึ้งแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็สิเตรียมตัวออกไปเบิ่งช่างเพิ่นอยู่เนาะว่าเพิ่นช่างเพิ่นสิแปลงได้บ่ช่างแปลงโทรศัพท์
มืด ถ้าไปฟังคำตอบจากนายช่างเพิ่นเนาะว่าสามารถแปลงได้บ่แปลงบ่ได้ก็คือจบ
จบคันแปลงได้ก็มีแฮงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไปเนาะทุกคน ไปเดี๋ยวไปเบิ่งช่างเพิ่นสิแปลงได้บ่เนาะเรื่องแบบนี้ก็กลุ้มใจแฮงเนาะคิดยากเนาะคือแบบ สิ้นสุดท้ายแล้วก็สิ้นเดียวที่มีความหวังอยู่ในตอนนี้เนาะแล้วก็ บ่อยากสิเว้าเลยทุกคน
จังใดก็เป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องยูขอให้แปลงโทรศัพท์ได้เด้อทุกคน
แต่ตอนนี้เราก็สิออกไปพุ่นเลยเนาะไปอ่าตัวเมืองพุ่นเลย
ไปตลาดใหม่
ไปตลาด
บ่อนเพิ่นขายโทรศัพท์ไปแปลงโทรศัพท์เลยเนาะเดี๋ยวไปเจอกันอยู่พุ่นเลยเด้อทุกคน
ไปเบิ่งว่าสิแปลงได้บ่เนาะ แปลงบ่ได้ดิ มาฮอดทางละ
เดี๋ยวสิให้เพิ่นแปลงเบิ่งกันเนาะมาฮอดหานแล้วเนาะทุกคน
เพิ่นกำลังเบิ่งอยู่ ดีใจแฮงทุกคน
ไม่มีกำลังใจเลย
นั่งก็ นั่ง
เอ้านั่งเบิ่งโทรศัพท์ใหม่ <laughs> แนมเบิ่งโทรศัพท์ใหม่ โอ้อย่าเอารุ่นนั้นเลย
มีกระเทียม
อืมเป็น บ่อนน้ำโซกเด้ นั่งรอเบิ่งเนาะทุกคนนั่งรอผลตอบอ่าจากทางหานว่าเป็นหยังเนาะ
ทำใจไว้แล้ว
โอ้โห
หน้าจอแต่
คือหน้าจอเลยวะ
เวลารีบูตมันจะเห็นแสงน้อยๆฟ้า หน้าจอได้เลย
เป็นเป็น
แปลงได้ก่อน
มันจะเปลี่ยนหน้าจอ
เท่าไหร่คันเปลี่ยน
จอตัวนี้รุ่นใหม่โอ้โหหนักเลย ถ้าเป็นจอสูตรตัวนี้จอประมาณล้านสาม จอตัวธรรมดาก็ ธรรมดาก็ประมาณห้าแสนห้าแสนสี่แสนปลาย จอซัมซุงจอแพง
มีคนแชทเข้ามาวัดได้
อืม
เปิดกลางวัน
เขา
ขึ้นแสง
แม่มันจะขึ้นแสงน้อยน้อยแต่ว่าบ่เห็นอย่างเลย
หน้าจอ อ่า
แล้วแต่
ล้านเท่าไหร่ก่อน
จอสูตรประมาณล้านสาม
คันทำคันอ่าจอจอรุ่นนั้นเท่าไหร่
จอตัวธรรมดาก็ห้าแสน
จะเอาตัวเดียว เป็นหรือวะ
จอเปลี่ยนก็เลยสั่งให้เป็นมืออื่นมาได้
ผู้อื่นที่ไร
เพราะจอบ่ได้เอามา
ยังมีกระทานหันอีก <laughs> ต้องได้เปลี่ยน
เพราะโดนๆจะมีคนมาถาม ก็เลยแต่ว่าเปลี่ยนเลยสั่ง
ต้องไปสั่งมาบอก เดี๋ยวเอาไปกลับไปเหือนเด้อมาถามว่าการเปลี่ยนบอกแล้วที่จะมาบอกอายอีกเทื่อนึงเด้อขอบใจเด้อ ว่าแล้วต้องทำใจไว้แล้วเขาทำใจไว้แล้วคือ เปลี่ยนหน้าจอ
เปลี่ยนหน้าจอล้านปลายเนาะ
ล้านสาม ได้โทรศัพท์แม่เครื่องหนึง ตัวหนึงพันห้าแสนแต่คือสิบคุ้มดอกบางห้าแสนนะต้องกลับมาอีก
อืม
รุ่นนี้เพิ่นว่ารุ่นออกใหม่ล่าสุดแล้วมันก็เป็นอ่ารุ่นที่แบบ แบบ อันนี้ก็
รุ่นใหม่ล่าสุดแล้วก็
หายาก
อืมหายาก
เพราะว่าหากำลังเอามาใหม่ เพราะว่าสปอแล้วสอกโกโทรศัพท์แถวนี้บ่มีเลยโกบนะมันอยู่ใส่มาแต่เครื่องดึกดำบรรพ์ จังเด้อมากลับไปเฮือนก็เนาะ แปลงบ่ได้ ก็สิมีอยู่อยู่อยู่เครื่องนี้ก็สิมีโอ้ข้อมูลหลายเติบ
อืม
มีคลิปอยู่
ยังมีคลิปอีกคลิปนึง
มีคลิปมี รูป
โอ้หูมันบ่สำคัญดอก
โอ้บ่แม่นข้อมูลอันแคปเมียนหั้นนะแบบลืมแล้วห้องรหัสอันนี้ละแคปจอเมียน หรืออยู่นี่หมดเลยโอ้
เลื่อมเนาะมา
จนแตกหมดเลย
เออมันแตกยิ่งหน่อยนึงเด้
นี่
เด้โซนแตกโซนหน่อยนึง
เด็กซนนี้เพิ่นว่า
เครื่องกลางก็แตกอ่ะ
รุ่น
อืมบ่ แตกแต่โดนอันครึ่งกลาง
บ่มันวายน้ำโจนี่ซื่อๆมันวายน้ำกันเตะ
บ่ค่อยเอาของกูละ
ยืมโทรศัพท์แม่ใช้ทุกคน โอ้บอกเลยเลยว่าเพิ่นหั้นนะว่าสิคันรุ่นนี้น่ะรุ่นนี้ก็คือเพิ่นว่าไปเปลี่ยนหน้าจอไปเปลี่ยนหน้าจอออกเลยรุ่นนี้นะเปลี่ยนหน้าจอออกเลยเพิ่นไปเสียบซื้ออันเดียวนี้แหละแล้วเพิ่นว่ามันบ่ขึ้นละมันมีแต่แสงแมบๆๆมีแต่เปลี่ยนจอออก
เป็นรุ่นออกใหม่
เปลี่ยนจอออกหั้นน่ะอยู่ฮึกอยู่ล้านสามล้านสามนี่ก็สิตกเป็น
อันเด้อ
แสงแมบๆล้านสามตกเป็นเงินบาทก็สามพันสามพันกว่าเนาะน้องบอมเนาะประมาณนี้สามพันสองสามร้อยแหละเพราะว่าล้านล้านสามก็ ประมาณนั้น
จักบ่ฮู้เดี๋ยวนี้เรทเงินบาทเทินเท่าเด้อ
สี่แสน
เบิ่งเส้น
สี่แสนเพราะว่า ช่วงนี้
เล่นเลยติดอยู่หูเถอะ
ตัวห้าแสนท่านก็สิประมาณพันปลายตัวห้าแสนนะคันว่าสิเอาเปลี่ยนตัวห้าแสนก็คือสิบกุ้มยานมันสิบกุ้มอีกคันสิเปลี่ยนตัวล้านเฮาผัดบ่มีเงิน
เรียกมันเลย
<laughs> เดี๋ยวเบิ่งแหละเบิ่งก่อนเป็นจังใดจึงสิปรึกษาปรึกษากันใหม่เนาะทุกคนสิ่งสุดท้ายก็แปลงบ่ได้แหละ
เฮ้ยอุกเจอเนาะ
เสียดายเนาะเพราะว่ามันมีหลายอันอยู่นี่แด้
เมื่อยบ่มีกำลังใจในการทำคลิปเลย
ภาวนาพันวนาว่าสิบ่เป็นอันเดิมแต่สุดท้ายก็คือโอ้เสียเงินบ่ก็ได้เอาเงินไปแต่แสนนึง <laughs> สิบอกอ้ายแปลงให้น้องเลยซะผัดบ่มีเงินมีแต่แสนนึง
เฮากลับเฮากลับไปเฮือนไปทบทวนอีกทบทบทวนอีกก็เด้อสว่า เฮากลับไปปรึกษากับแม่เฮาก็เด้อเฮากลับไปทบทวนปรึกษากับแม่เฮาอีกก็เด้อแล้วเฮาสิมาเว้านำใหม่
เอาบ่มีเงิน ก็แนวนั้นเนี่ยคันสิบอกว่าเฮาบ่มีเงินเด้ออ้ายเพิ่นก็สิบ่สิเพิ่นก็สิ
เอาให้เมื่อน้องนะ
บ่เฮิบแปลง
สิว่าสิแหละ
โอเคเนาะทุกคนคือ แปลงบ่ได้แล้วเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิไปปรึกษากับครอบครัวก่อนเนาะทุกคนว่าเป็นจังใดสิได้แปลงใหม่หรือซื้อเนาะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้
แม่นสิค้นคว้ากันเบิ่งก่อนเนาะ
อืมค้นคว้ากันเบิ่งก่อนเพราะว่าช่วงนี้คือเฮาก็หาแต่ดำนาแล้วเนาะยังบ่ทันมีเงินคันสิซื้อใหม่เนาะคันแปลงก็คือราคาแพงโพด เดี๋ยวเป็นยังไงจะมาอัปเดตให้ฟังอีกเทื่อนึงเด้อเนาะว่าสิได้ซื้อหรือจังใดเนาะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงวิกฤตตกต่ำเนาะวิกฤตตกต่ำคือสินค้าทุกอย่างก็แพงนับแต่โทรศัพท์นี่แหละแล้วที่เครื่องนึงละอ่าละล้านก็สิตกอยู่สะล้านล้านห้าแล้วเดี๋ยวนี้เนาะน้องบอกเนาะว่า
โอ้ยเดี๋ยวนี้สิตกเป็นลางของรองจิตแล้วแหละ
เพราะว่าขึ้นแฮง เดี๋ยวเราก็จะลาไปก่อนเด้อ เดี๋ยวฝากพี่ๆ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้น้องแฝดเด้อเนาะ เดี๋ยวจินจังใดสิมาบอกอีกครั้งเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะจบไปเพียงเท่านี้เนาะทุกคน เพราะว่านางบ่มีกำลังใจในการ เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ยังบ่ฮู้ว่าสิไปไสต่อแล้วก็เฮ็ดจังใดเนาะ เพราะว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องสุดท้ายที่ ทำคลิปเนาะ เดี๋ยวจะลาไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย